ศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 ให้ความสำคัญเรื่องของคนทำงานเป็นอย่างมาก งานจะบรรลุเป้าหมายได้ผลดี บุคลากรต้องทำงานอย่างมีความสุข ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายกรมสุขภาพจิต ที่ให้หน่วยงานดำเนินการพัฒนาไปสู่องค์กรแห่งความสุข หรือที่เรียกว่า Happy Organization และมีแนวทางให้ดำเนินการสร้างสุข 9 มิติในองค์กร ถึงแม้ศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 จะเป็นเพียงหน่วยงานเล็กๆ แต่ก็มีเป้าหมายอยากจะให้บุคลากรทุกคนมีความสุข เป็นองค์กรแห่งความสุข ในทุกขั้นตอนของการดำเนินกิจกรรม ทุกคนมีส่วนร่วม ทั้งร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมดำเนินการสร้างสุขครบทั้ง 9 มิติ กิจกรรมที่ดำเนินการประกอบไปด้วย Happy Body มีการตรวจสุขภาพประจำปี และตรวจความสมดุลของร่างกายด้วยเครื่อง Biofeedback เป็นการตรวจการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ และความเครียด และมีกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในทุกๆสัปดาห์ Happy Relax มีการร่วมกิจกรรมกีฬามหาสนุก Happy Heart มีการร่วมกันปลูกต้นไม้ในวันรักต้นไม้แห่งชาติ Happy Zone ร่วมกันทำบุญสำนักงาน ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อนการประชุมประจำเดือนของศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 มีการเจริญสติด้วยกิจกรรม MIO ทำสมาธิแผ่เมตตาให้อภัย Happy Family ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราก็ร่วมกิจกรรมสังสรรค์ด้วยกัน นอกจากนี้เรายังมีการยกย่องเชิดชูคนดี คนมีคุณธรรมขององค์กร และจากผลการดำเนินงานจะเห็นได้ว่าบุคลากรมีความสุขเพิ่มมากขึ้น ส่วนใหญ่มีความสุขมากกว่าคนทั่วไป
อ้าวถ้าถามว่ากิจกรรมอะไรดีที่สุดก็คิดว่าดีทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการออมเงินกับสหกรณ์ดีทุกกิจกรรมเลยแต่ถ้าจะให้เลือกก็ขอเลือกเป็นกิจกรรมกีฬามหาสนุกชอบที่สุดเลยค่ะ
คิดว่าทุกกิจกรรมดีหมดเลยค่ะ
คิดว่าทุกกิจกรรมนะคะ
แล้วก็คิดว่าดีทุกกิจกรรมเลย
แล้วถ้าให้เลือกที่ดีที่สุดล่ะ กิจกรรมกีฬามหาสนุก Happy Relax ไง
ใช่ หนูก็ชอบ หนูขอเลือกกีฬานี้ด้วย
โอเค
หนูก็ด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้เล่นเกมสนุกๆไง
แล้วก็ยังเป็นกิจกรรมที่สร้างความรักแล้วก็ความสามัคคีด้วยค่ะ
ทำให้เรารู้จักการวางแผนและการทำงานอย่างเป็นระบบ
ทุกคน วันนี้เรามีนัดกันไปเล่นกีฬากันเถอะ
ไปกัน ไปกันเถอะค่ะพี่น้องพี่กุ้ง
ไปกันเถอะค่ะพี่
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ จะสนุกแค่ไหนนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ไปกัน